หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องของดีฝีมือคนไทย สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องกลอนดอกสร้อยกัน นักเรียนเคยได้ยินไหมเอ่ย กลอนดอกสร้อยเป็นยังไง กลอนดอกสร้อยนะคะ ก็คือการแต่งกลอนที่ส่วนใหญ่ใช้แสดงความรู้สึกและความคิดเห็นที่สามารถจบลงได้อย่างสั้นๆสำหรับวันนี้นะคะครูปุ้ยก็เลยยกตัวอย่างกลอนดอกสร้อยขึ้นมาหนึ่งบท ก็คือของเอ๋ยของดี เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านกันนะคะ
เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนอ่านกลอนดอกสร้อยไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ จะเริ่มอ่านจากช้าๆไปก่อนค่ะ เริ่มเลยนะ ของเอ๋ยของดี นั้นย่อมมีค่าแพงทุกแห่งหน แต่มนุษย์ชอบย้อมทำปลอมปน แล้วขายถูกล่อคนเบาปัญญา ใครมองแต่ราคาค่าภายนอก จะโดนหลอกลวงเล่นเหมือนเช่นว่า ใครรู้จักพินิจพิจารณา ย่อมเห็นค่าของดี มีคุณเอ่ย เดี๋ยวครูจะเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ของเอ๋ยของดี นั้นย่อมมีค่าแพงทุกแห่งหน แต่มนุษย์ชอบย้อมทำปลอมปน แล้วขายถูกล่อคนเบาปัญญา ใครมองแต่ราคาค่าภายนอก จะโดนหลอกลวงเล่นเหมือนเช่นว่า ใครรู้จักพินิจพิจารณา ย่อมเห็นค่าของดี มีคุณเอ่ย เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านที่นักเรียนคัดลายมือลงในสมุดดูนะคะ ถ้านักเรียนอ่านได้ นักเรียนก็จะรู้ว่านักเรียนลอกถูกหรือลอกผิด ถ้าเจอที่ผิดก็แก้ไขตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ค่ะ สู้ๆนะ
หลังจากที่นักเรียนได้อ่านกลอนของเอ๋ยของดีไปแล้ว นักเรียนได้อะไรจากบทกลอนนี้บ้างคะ ได้คำตอบหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่ได้ให้นักเรียนลองอ่านซ้ำนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจว่าบทกลอนกำลังพูดถึงเรื่องอะไร จากนั้นเตรียมคำตอบไว้ เดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาเฉลยให้ฟังนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ